สวัสดีค่ะวันนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดกุ้งเต้นสูตรสไตล์แม่โรสพาแซ่บเลยค่ะ เอฟ ซี ขอมาค่ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่ข้าวคั่วค่ะพี่น้อง พริกป่นผงวิเศษค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย น้ำบักนาวน้ำปลาเด้อค่ะเด้อซื้อมาแต่ตลาดนัด เพิ่นก็สิใส่ผสมให้จังซี่ล่ะค่ะ หอมแขกซอยค่ะ อันนี้ซอยเพิ่มเอาเองเด้อค่ะเด้อคนโคเล่โคเล่ให้เข้ากันค่ะพี่น้อง คนให้เข้ากันค่ะคนจนกุ้งวิ่นพุ่นละแต่ว่ากุ้งมันก็สลบแล้วล่ะตามด้วยต้นหอมผักชีซอยเนาะค่ะเนาะ ต้นหอมผักชีซอยใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าอะคนโคเล่ให้เข้ากันอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง คนคนค่ะ นี่แหละเด้อค่ะ สูตรสไตล์แม่โรสพาแซ่บง่ายๆค่ะ อาซิมเบิ่งจักหน่อย เอฟ ซี ขอมาโดนเติบแล้วล่ะ ขาดบักนาว น้ำปลาพริกป่นเพิ่มอีกจักหน่อยค่ะอะคนโคเล่ให้เข้ากันเฮ้ยสีสันสันจวดจัดบ่พี่น้องมันจะแซ่บบ่คะ อ่ะ อ่ะคนคนค่ะ คนคนซีมอีกจักหน่อยโอเคแซ่บละพี่น้องจัดให้ละเด้อค่ะ อัน เอฟ ซี ขอมาสูตรง่ายๆสไตล์แม่โรสพาแซ่บค่ะ เอาไปเฮ็ดตามเด้อค่ะเด้อแซ่บค่ะ คนนะพี่น้องปะค่ะ ไปกินแซ่บๆนำกันค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องป้าป้าค่ะ ไปกินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนมาพอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะวันนี้พาพี่น้องมากินกุ้งเต้นค่ะพี่น้อง กุ้งเต้นแต่ว่ามันกะบ่เต้นละค่ะส่วนสิได้กินมันกะ รับก่อนละค่ะ พี่น้องเต้นจนเมื่อยคือว่าเนาะค่ะเนาะกุ้งพักผ่อน ผักแกมกับซิมีหน่อไม้ค่ะ ไอแตงแล้วก็แลดิสสลัดค่ะแล้วก็สิมีต้นหอมค่ะพี่น้อง ก่อนสิไปกินแซ่บๆนำกันก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปค่ะ มาค่ะบัวหลายย้ายห่างค่ะพี่น้อง นี่ก็ติบหน่อยกล่องข้าวน้อยค่าแม่เด้อค่ะเด้อซื้อมาข้าวเหนียวติดมือ ห้าบาทไม่แม่นห้าบาทสิบบาทค่ะพี่น้อง มามาค่ะ ยาวยาวพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อพี่น้องสุผู้สุคนมากินแซ่บๆนำกัน อันของแซ่บอยู่กับผู้มักเด้อค่ะเด้อขออนุญาตเด้อค่ะ ขออนุญาตขอโทษขออภัยคนไม่กิน กุ้งดิบเด้อค่ะเด้อ ของแซ่บอยู่กับผู้มักค่ะ ยัดค่ะ อือหือ แซ่บ อือ บ่ได้มาพอพี่น้อง สามสี่มื้อแล้วค่ะเนาะ ฝนตกค่ะ ออกไปหาซื้อแนวกิน ไปบ่ทันฝนตกพี่น้องซุมื้อกรุงเทพตกซุมื้อ เวลาออกหาซื้อกินเลย <laughs> มื้อนี้ไปตลาดนัดได้กุ้งฝอยมา ก็เลยมาเฮ็ดกุ้งเต้น แต่ว่าซั่วสิได้ถ่ายคลิปพี่น้องซั่วสิได้เฮ็ด กุ้งมันก็รับคือจังสิเห็นนั่นล่ะค่ะ ก็ยังขาแซ่บคือเก่า อืม อืม แรดิช แรดิชได้มาจำหนึ่งเลยพี่น้อง ไปซื้อบ่มีเบิด พ่อค้าแถมให้ ซื้อผักนี่มาเพิ่นแถมแรดิชให้ เอาไปกินกันตาย ซ้ำฮอดอาทิตย์หน้าว่าซั่น <laughs> แซ่บมาก อยากกินกุ้งเต้นหลายมื้อแล้วพี่น้อง อืม ใส่หอมแดง แซ่บพี่น้อง อืม น้ำมันต้ม สดๆค่ะ หวาน มีเสียงพัดลมเล็กน้อยด้วยค่ะพี่น้องฮ้อน อืม ต้นหอม แรดิช อืม มีพี่น้องถามว่า ลูกแรดิชหาซื้อที่ใด ลูกแรดิชหาซื้อได้ที่ไหนตามแมคโครด้วยค่ะแมคโครมีขาย ตลาดนัดก็มีขายค่ะ แต่วันนี้ไปซื้อในตลาดนัด บ่ได้ซื้อดอกพ่อค้าแถมให้ ตั้งใจไปซื้อ แต่ที่นี่มันเบิดก่อน มันเหลือแค่สี่ลูกก็เลยเอาให้ อืม อืม กุ้งมันนี่ไม่จะตัวยังไง อืม แซ่บค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ หิวข้าว อืม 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 หอมอย่างพี่น้อง โอ้ยหัวหัวอือหือ พริกป่นนี่เผ็ดดีดี ขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาติดตามรับชมแม่โรสพาแซบค่ะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ